สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุ๊ผู้จุ๊คนครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ วันนี้เป๋นรายก๋านพิเศษนิดหน่อยนะครับ ผมได้สินค้าถูก สินค้าเกี่ยวกับก๋านเกษตรนะครับ ก็มาแนะนำหื้อเปื้อนๆ ชาวเกษตรกรตี้ต้องก๋านจะใจ๊นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับ ก็เป๋นบอลวาล์วขนาด 6 หุนนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นะครับ มีลักษณะเป๋นจาอี้นะครับ บอลวาล์วขนาด 6 หุนนะครับ ผมซื้อมา 60 ตั๋วครับในกล่องเนี่ยนะครับ ผมมาใจ๊ในสวนของผมนะครับ เพราะว่าใจ๊ดีครับ ใจ๊ดีแล้วก็ทนมากครับ นี่มือหมุนนี่จะมีความทนมากครับ ผมก็เลยสั่งมาใจ๊แหมนะครับ แล้วแถมราคาถูกครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ราคาถูกจาใดครับ เปิ้นขายทีละ 20 ตั๋วครับ 280 บาทนะ ฟังชัดๆ นะครับ 20 ตั๋ว 280 บาท ต่อชุดนึ่งนะครับ นี่ผมสั่งมาสามชุดครับ 60 ตั๋วครับ ป้อแม่ปี้น้องสนใจ๋จะสั่งก็กดลิงก์ได้เลยครับ กดลิงก์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ตี้กำอธิบายวิดีโอหรือว่าความคิดเห็นนะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็กดลิงก์เข้าไปผ่อได้เลยนะครับ บ่ซื้อบ่เป๋นหยังครับ ผมการันตีครับ นี่ครับ รุ่นนี้ผมใจ๊มาหลายร้อยตั๋วแล้วครับ รุ่นมาสั่งใหม่นี่ก็แหม 60 ตั๋วครับ บางทีอาจจะบ่ปอครับ อาจจะสั่งแหมสามชุดก็ได้นะครับ 280 บาท 20 ตั๋วนะครับ ฟังดีๆ นะครับ อ่ะ ผ่อกล่องครับ บางคนว่านะครับ บ่ เอ๊ะ กล่องเป๋นจาใดนะครับ นี่ครับ เป๋นยี่ห้ออีเกิลนะครับ บอลวาล์ว PVC ขนาดไส้ 3/4 นิ้วนะครับ 3/4 นิ้วก็คือ 6 หุนนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ผ่อด้านข้างครับ ด้านข้างกล่องก็เป๋นจี้นะครับ ด้านข้างกล่องก็อีเกิล บอลวาล์ว PVC แบบสวม นี่ก็เปิ้นอธิบายไว้นะครับ ทนต่อแรงดัน 150 บาร์นะครับ ทนต่ออุณหภูมิ 60 องศานะครับ ผลิตจากวัตถุดิบใหม่คุณภาพสูง นี่ครับ เปิ้นก็บอกต๋ามนี้เลยครับ ทนต่อแดด ทนต่อแรงดันของน้ำครับ ผลิตจากวัตถุใหม่ วัตถุดิบใหม่เลยครับ หน้าต๋าก็เป๋นจาอี้ บ่มีหยังนักครับ นี่ครับ ตัวบุญก็เป๋นจาอี้นะครับ บ่มีหยังนักหยังหลาย แต่ตี้สำคัญครับ นี่ครับ ผมหื้อผ่อแหมกำนะครับ หื้อผ่อแหมครั้งนึ่ง นี่ครับ หื้อผ่อครับ เป๋นบอลวาล์วขนาด 6 หุนนะครับ ป้อแม่ปี้น้องสนใจ๋ก็สั่งได้นะครับ สั่งเข้ากดลิงก์เลยครับ เข้าไปผ่อก่อนครับ เข้าไปผ่อก่อน ถ้าบ่ซื้อก็บ่เป๋นหยังนะครับ สั่งบ่ซื้อก็บ่เป๋นหยัง เฮาเข้าผ่อก่อนครับ เพราะว่าราคาถูกมากครับ 20 ตั๋ว 280 บาทนะครับ เฉลี่ยตั๋วละ 14 บาทครับ ผมไปถามซื้อแถวร้านตังนอกนะครับ ตี้บ่ใจ้ร้านก๊าออนไลน์จาอี้นะครับ ตั๋วนึ่ง 27 28 บาทนะครับ โอ้โห เลยบ่กล้าต่อเลยครับ ถ้าต่อลงมาเปิ้นคงจะลดเหลือ 25 บาทนะครับ ร้านก๊านะครับ ผมเลยบ่กล้าต่อ บ่กล้าซื้อเลยครับ เลยก็มาซื้อต๋ามลิงก์นี่ครับ ลิงก์ตี้ แปะไว้หื้อป้อแม่ปี้น้องได้ผ่อนะครับ เผื่อป้อแม่ปี้น้องคนใดตี้สนใจ๋นะครับ ใจ๊นักๆ นะครับ ก็สั่งต๋ามลิงก์เลยครับ ได้ราคาถูกครับ 280 บาท 20 ตั๋วต่อหนึ่งชุดนะครับ ชุดนึ่งเปิ้นขายทีละชุดนะครับ ชุดละ 20 ตั๋ว 280 บาท ผมสั่งมาสามชุดนะครับ 60 ตั๋วครับ นี่ครับ ของผมในลังเนี่ยครับ 60 ตั๋ว ว่าผมต้องใจ๊นักครับ ผมจะมาติดกับสายน้ำปุ่ง หดในสวนพริกของผมครับ เพราะว่าผมทำสวนพริกนักครับ ปี๋นี้ทำสวนพริกอยู่ 6 ไร่นะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็คงจะได้หันคลิปของผมนะครับ ว่าสวนพริกของผมมี 6 ไร่นะครับ ก็ต้องใจ๊บอลวาล์วนี่นักครับ ไว้ต่อเทปสายน้ำปุ่งครับ เวลาน้ำเหมืองมันแห้งนะครับ นะครับ สนใจ๋ก็กดลิงก์ดูนะครับ ผมได้ของดีราคาถูกก็มาฝากเปื้อนชาวเกษตรกรตวยกั๋นครับ เพื่อป้อแม่ปี้น้องจะได้สนใจ๋ จะได้สั่งซื้อนะครับ บอลวาล์ว 6 หุน หรือว่าประตูน้ำ 6 หุนนะครับ สั่งซื้อได้นะครับ อ่ะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณป้อแม่ปี้น้องจุ๊ผู้จุ๊คนนะครับ ตี้คอยติดต๋ามคลิปของผมนะครับ จะใดก็จะบ่ลืมกดซับสไครบ์ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมจิมนะครับ ปะกั๋นคลิปใหม่ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ ขอบคุณครับ